แถวดอนกลางนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆ ยังอยู่ในเขตแบบเมืองค่อยขยายมายาวมากเลยนะคะ มาฝั่งนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะออกนอกเมืองก็ใกล้เติบค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ โชว์รูมรถอยู่ฝั่งนี้เยอะมาก มีทุกยี่ห้อเลยค่ะ ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ โชว์รูมรถแบบยาวไปตามถนนเลยค่ะ นี่อันนี้โชว์รูมรถเยอะมาก อันนี้ก็จะประตูยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อุบลราชธานีค่ะ ออกจากเขตเมืองน่ะนะคะ แล้วเราจะไปต่อที่อำเภอม่วงสามสิบกันค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกถนนชยางกูรนะคะ ยาวไปถึงหนองคายเลย ถนนเส้นนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ สะพานอำนาจเจริญมุกดาหาร นครพนมนะคะ นครพนมแล้วก็มาบึงกาฬ บึงกาฬไปหนองคายจ้า เส้นนี้จะเรียบริมของฝั่งโขงนะคะ ตอนนี้ฝั่งโขงทางยูนยังคงเจียมอยู่ค่ะ แต่ว่าจะไปเรื่อยๆก็จะไปทะลุฝั่งโขงนะคะ ถนนเส้นนี้ จะบอกว่าต้นไม้ใหญ่มาก เขาจะมีตลาดอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเป็นตลาดแบบของปลาค่ะ เสียหลายค่ะ ผลไม้หลากใหม่นะคะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวมาขายกงกงกงกล้วยเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านนี้จะปลูกพริกเยอะนะคะ บ้านหัวเรือค่ะปลูกพริกคือบ้านน้องหญิง น้องหญิงบ้านน้องหญิงก็ปลูกพริกหลายนะคะ บ้านนี้ก็ปลูกพริกเนี่ยค่ะ บ้านหัวเรือค่ะ นี่ก็จะปลูก หลังจากทำนาเสร็จนะคะ ค่ะก็จะปลูกพริกค่ะ บ้านนี้ก็ขึ้นชื่อของอุบลค่ะ ปลูกพริก ม่วงสามสิบอีกหนึ่งกิโลถึงนะคะ โมเอ่ออำนาจเจริญสี่สิบสามกิโลค่ะ นี่ค่ะ มาชมบรรยากาศอำเภอม่วงสามสิบกันนะคะ นี่ก็จะมีสามแยกไฟแดงไปทางอำเภอเคืองในค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ คนแก่ข้ามถนน อำเภอเคืองในยโสธรพิสัยอำนาจเจริญมุกดาหารตรงไปนะคะ อันนี้คือตัวเมือง ม่วงสามสิบค่ะ นี่นะคะ ตรงไปแล้วก็จะเจอปตทฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เป็นปตทนะคะ จะเป็นทางทางออกค่ะ ไฟเขียวแล้วค่ะ ไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวเมืองอำเภอเมืองสามสิบค่ะ อำนาจเจริญสี่สิบสามกิโลค่ะ ห่างจากนี้นะคะ นี่น้องหญิงถ่ายบรรยากาศมาให้ดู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  นี่ค่ะ อำเภอพนาเลี้ยวขวาตรงไฟแดงข้างหน้านะคะ อยู่สิบหกกิโลค่ะ อันนี้กำลังก่อสร้างอยู่ แฟลตตำรวจใหญ่มาก กำลังก่อสร้างก่อสร้าง ของพงของผักเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะคะ นี่ค่ะศาลหลักเมือง นี่เรืออำนาจตรงไปอำนาจเจริญตรงไปอำเภอพะนางเลี้ยวขวาค่ะ ข้างขวามือก็จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดอำเภอม่วงสามสิบค่ะ นี่นะคะ อันนี้ รถเข้ามาส่งของค่ะ เออรถแบบนี้ก็ดีนะ ส่งของได้ยอดเยอะเหมือนกันนะ เนี่ย ทั้งเข็นทั้งแบกนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไฟเขียวแล้วนะคะ เราก็จะตรงไป นี่ค่ะ ตัวเมืองเพิ่นค่ะ อ๋อสักพักหนึ่งก็จะออกนอกเมืองนะคะ ปอซุปเปอร์ทู อีกห้าร้อยเมตรจะเป็นปตทนะคะ นี่ค่ะมองนี้ก็จะมอง ขายของแซวสะตะปอดตะแปะค่ะข้างวัดเนี่ยค่ะ ข้างกำแพงวัดเนี่ยนะคะ นี่ เรืออำนาจยี่สิบกิโลเดี๋ยวก็ถึงนะคะ จบแล้วค่ะอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปต่อที่เรืออำนาจกันจ้า ไปแล้วนะคะ อันนี้เขาทำทางนะคะ นี่ค่ะ ราดยางมะตอยใหม่จ้า นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ อีกประมาณสิบสามกิโลค่ะหาดสอดอำเภอลืออำนาจนะคะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ แถวนี้รถไม่ค่อยเยอะนะคะ รถน้อยค่ะ เราจะเจอแยกไปอำเภอหัวตะพานนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะไปอำเภอหัวตะพานค่ะเขาเรียกว่าแยกของชัยค่ะนี่ ไปหัวตะพานตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะไปเรืออำนาจกันค่ะ ไปมาแล้วค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญจ้านี่บ้านอำนาจนะคะเขาตัวเมืองลืออำนาจหรอคะ มีแต่อำนาจทั้งนั้นนะบ้านอำนาจตำบลลืออำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญแสดงว่าเขามีอำนาจมากนะคะ ชื่อนี้แบบอลังการงานสร้างนะคะ ไทยเมืองค่ะ นี่ เออเลี้ยวขวาอำเภอพนาโขงเจียมตรงไปไปอำนาจเจริญนะคะ นี่คือลืออำนาจ ทางบรรยากาศอำเภอลืออำนาจที่เมืองค่ะ นี่ค่ะมีประมาณนี้ เลี้ยวขวาไปโขงเจียมนะคะไปพนา
รอดประมาณนั้น
นี่เขาขายว่าวเห็นไหมนี่นี่เขาขายว่าว ตรงไปจ้า นี่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อออมสินค่ะ ธนาคารออมสินโรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สถานีตำรวจค่ะอยู่ในกันหมดเลยโรงพยาบาลพยาบาลค่ะ อยู่ฝั่งทางนี้นะคะทำบรรยากาศที่ดูค่ะโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลนะคะ เทศบาลอำนาจนี่ โรงเรียนเทศบาลอำนาจ แล้วก็จะเป็น อันนี้อะไรไม่รู้ หมวดทางหลวง อันนี้เป็นหมวดทางหลวงนะคะ ส่วนจะอยู่แถวนี้หมดค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ระแวกนี้หมด อันนี้ก็เป็นร้านค้าร้านขายนะคะ ร้านค้าร้านขายเยอะมากเลย ฝั่งปตทนะคะ แล้วก็จะเป็น โรงพยาบาลสถานีตำรวจอยู่ด้วยกันค่ะเทศบาลค่ะออกมาจากนอกเมืองจักกะหน่อยนะคะแล้วเราก็เจอค่ะนี่ ถ่ายบรรยากาศที่เมืองค่ะ อันนี้สถานีตำรวจภูธร นี่มีคุกด้วยนะ อันนี้จะเป็นธกสค่ะปั๊มปตทค่ะ นี่ธกสปั๊มปตท แล้วเป็นเทศบาล นี่ที่ว่าการอำเภอ หรืออำนาจนะคะ แล้วก็เข้าไปเป็นโรงพยาบาลค่ะ นี่ เทศบาลตำบลเรืออำนาจไปแล้วค่ะแล้วเจอกันที่อำนาจเจริญนะคะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราจ้า
ตีน้อยตีเล็ก
ใกล้จะฮอดตัวเมืองอำนาจเจริญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านดังในตัว ก่อนถึงอำนาจเจริญค่ะอยู่แถวๆปตทนะคะ อันนี้ก็บอกว่างดใช้เสียงเป็นเป็นอะไรไม่รู้งดใช้เสียง เรือนจำเหรอ อ๋อหมวดการค้า หมวดการค้าอำนาจเจริญเขางดใช้เสียงด้วยเหรอ งงมากค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆมาเรียงเรียงค่ะ นี่นะคะ เราก็แซงกับรถตู้คันนี้สลับไปสลับมานะคะน่าจะไปไปทางที่ที่เดียวกันค่ะคือร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง อันนี้เป็นรถอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเขาเป็นทะเบียนภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นรถนักท่องเที่ยว ไทยแลนด์ เป็นรถลักษณะแบบอินเตอร์สามารถไปหลายประเทศได้ประมาณนี้เราเดาเอานะคะเพราะทะเบียนรถไม่เหมือนเขา อาจจะได้เสียภาษีแพงก็ได้นะรถแบบนี้ นี่ค่ะปตทนะคะปตทเราจะไปทางหน้าตรงไปเรื่อยๆนะคะเราจะไปยูเทิร์นเลยปตทไปไปยูเทิร์นกลับ นี่นะคะ ตรงไปสาม ก็จะถึงอันนี้อันนี้ร้านค้าเรา
นี่
นี่คุณทรัพย์
อ๋อที่ว่า เอายังขายอีกเหรอ
ก็จะเข้าไปขายไงจ๊ะ นี่แล้วก็ยูเทิร์นกลับมานี่ร้านเนี้ยนะนี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปถึงสวง
แต่ร้านนี้เคยมา ที่ว่าพี่สาวอะไรป่ะ
ไม่มีพี่ทรงพี่สาวหรอกจ๊ะ
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับร้านที่เอาเก้าอี้ไปยี่สิบตัวแล้วอ่าขายนะไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นมุก
พี่สาวน้องสาว
ไม่จ้าไม่จ้าพี่อันนั้นพลพลพล ร้านพล อยู่เลิงนกทาอยู่มุกดาหาร
เหมือนจะซื้อเบ็ดเตล็ดนิดๆหน่อยๆร้านนี้
ก็สั่งพี่หลุดเยอะเขาขายพี่หลุดจ้า
ทำไมไม่ขายชัวร์
ถามเขาดูนะเลี้ยวยูเทิร์นตรงนี้จ้าคุณพี่
ความน่าจะพี่หลุดหรือเปล่า
พี่ลองถามเขาดู
ชัวร์เลยนะ ไอ้เจ้า ต้องหารูปสวยๆตู้เสื้อผ้า ประกบเข้าไป ลูกค้าแปลกลูกค้าไม่ ไม่ไม่ไม่นั่นผมว่ายังชอบตู้เสื้อผ้าเหล็กเพราะพ่อพ่อเขาอยู่เคยจะอยู่จัดซื้อไง พ่อก็ใช้แต่ของลัคกี้
และแล้วเราก็จะไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจ้าแล้วเราก็เดินตรงไป ดูดิว่าใครคะ หอน่ากินมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือวนารมค่ะ นั่นไง พี่พลสั่งอะไรสั่งยัง สั่งตรงไหนเอ่ย เส้นเล็กเนื้อพิเศษ เล็กเนื้อพิเศษ เอาให้พี่ด้วยเอาด้วย โอ้โหเอามากินเลยเหรอจ๊ะ โอ้ย
ของที่ซื้อมาจากสุโขทัย
อันนี้บรรยากาศค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อุตรดิตถ์
นี่นะคะ อาจจะรอนานหน่อยนะคะ เพราะว่าคิวยาวเหยียดเลยค่ะร้านนี้ จะบอกว่าแซ่บของเพิ่นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวโรรมค่ะ อยู่ติดถนนชยางกูลค่ะ ไก่หอดปตทนะคะ ปตท ไก่คำค่ะ
ไม่กินเหรอ
ไม่ชอบ
เอ้าวันนี้กินเนื้อ
นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้องหญิงนะคะ นี่ค่ะ นี่พิเศษค่ะดิฉันฉันก็จะกินเลย เดี๋ยวเราก็ขยับเข้ามา ชิมก่อนปรุงนะคุณพี่ ให้คุณพี่ชิมก่อนปรุงนะคะ
อร่อย ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงงานขนาดก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงงานขนาดปรุงแล้วยังไม่อร่อยเลย ผมเคยเจอว่าปรุงแล้วยังไม่อร่อย <coughs> แล้วยังไม่บอกว่าต้องใส่ตัวนั้นตัวนี้ถึงจะอร่อย ถ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยไม่ต้องปรุงเลย
แล้วก็ใส่กะปินิดนึงนะคะเพื่อจะมาปรุงกะปิ ให้มีรสชาติแบบ เนียนๆหน่อยพอละ
น้ำ
ฉันชอบลักษณะแบบนี้เลยมากเลย ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ไปเข้าห้องนงห้องน้ำอ่าพี่พลยังไม่มาอีก ก๋วยเตี๋ยวเรือว่านารมโอเคค่ะ เราจะขึ้นรถแล้วนะคะ แล้วเจอกันค่ะไปทำงานก่อน แล้วเราก็จะ ไปเจอกันที่อำนาจเจริญค่ะ น้องหญิงเดินทางจากอุบลราชธานีนะคะ มาจนถึง มาจนถึงอำนาจเจริญค่ะ ผ่านอำเภอ อำเภออะไรลืมชื่ออะไรไหม ม่วงสามสิบ แล้วก็เลืออำนาจค่ะ ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเข้าอำนาจเจริญค่ะ โอเคค่ะไปละค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เจอกันใหม่